เม็ดกระถินนิดหน่อย นี่ส้มตำนะคะ แล้วก็ปลาแห้ง ส้มตำอีกแล้วจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า สุคู่สุคนเด้อมาค่ะ ใส่มะกอกด้วยนะเพื่อนๆ เม็ดกระถินนิดหน่อย รู้สึกว่ามันจืดนิดนึงอ่ะ นี่ส้มตำนะคะ แล้วก็ปลาแห้ง ปรุงรสนะจ๊ะ อันนี้ปลาแห้ง มาจากบ้าน หอมหอมจ้า ไม่กินข้าวเย็น กินขนมจีน แทนข้าว มาจ้า ปรุงรสนะจ๊ะ ใส่มะกอกด้วยนะเพื่อนๆ เม็ดกระถินนิดหน่อย นี่ส้มตำนะคะ แล้วก็ปลาแห้ง รู้สึกว่ามันจืดนิดนึงอ่ะ อันนี้ปลาแห้ง มาจากบ้าน หอมหอมจ้า ไม่กินข้าวเย็น กินขนมจีน แทนข้าว มาจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า สุคู่สุคนเด้อมาค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้า สุคู่สุคนเด้อมาค่ะ อันนี้ปลาแห้ง มาจากบ้าน หอมหอมจ้า ไม่กินข้าวเย็น กินขนมจีน แทนข้าว มาจ้า ขนมจีน ส้มตำ ปรุงรสนะจ๊ะ อันนี้ปลาแห้ง มาจากบ้าน หอมหอมจ้า ไม่กินข้าวเย็น กินขนมจีน แทนข้าว มาจ้า นี่ส้มตำนะคะ แล้วก็ปลาแห้ง รู้สึกว่ามันจืดนิดนึงอ่ะ ปรุงรสนะจ๊ะ ขนมจีน ตาม นัวนัวปลาร้า ขนมจีน ตาม ได้แล้วจ้า นัวนัวปลาร้า ขนมจีน ตาม ใส่มะกอกด้วยนะเพื่อนๆ เม็ดกระถินนิดหน่อย อันนี้ปลาแห้ง มาจากบ้าน หอมหอมจ้า ไม่กินข้าวเย็น กินขนมจีน แทนข้าว มาจ้า มีส้มตำนะคะ แล้วก็ปลาแห้ง ขนมจีน ตาม นัวนัวปลาร้า นัวนัวปลาร้า ขนมจีน ตาม นัวนัวปลาร้า ขนมจีน ส้มตำ มาแซ่บๆนำกันจ้า สุผู้สุคนเด้อ มาค่ะ